อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101ได้เห็นความสำคัญของการดำรงชีวิต ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเบื้องยุคลบาท รัชกาลที่ 9 เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาแก่ผู้เรียน จึงได้ดำเนินโครงการ อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ประจำปี 2565 ซึ่งเป็นปีที่ 2 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาที่มุ่งส่งเสริมให้นักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากร ดำรงชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 จึงได้ตอบสนองโครงการ อิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียงดังกล่าว ภายใต้แนวคิดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา101 ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนได้ตระหนัก เรียนรู้ ลงมือทำ นำสู่ผลลัพธ์ที่สัมผัสถึงความสุขได้จริง นั่นคือการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ นำวิถีชีวิตด้านการเกษตร อันเป็นพื้นฐานของสังคมไทย เพื่อเป็นทางเลือกในการพึ่งพาตนเอง ให้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ที่ถาโถมในยุคปัจจุบัน ส่งเสริมให้สร้างนวัตวิถีเพื่อพัฒนาต่อยอด เป็นองค์ความรู้ในการประกอบสัมมาอาชีพ หรือการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังสร้างสังคมแห่งความเอื้ออาทร รู้จักแบ่งปัน แลกเปลี่ยนความสุข จากการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ซึ่งทั้งหมดล้วนเกิดจากการจุดประกายความคิด ภายใต้โครงการ พอกวิทย์อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ผลการประเมินการดำเนินการ สนองนโยบายปีที่ 1 ประสบความสำเร็จในทุกด้าน บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ก้าวต่อไปของโครงการ พอกวิทย์อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง คือ ความยั่งยืนในวิถีปฏิบัติ ซึ่งผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง พร้อมทั้งชุมชน ต่างให้ความเชื่อมั่น เป็นพันธสัญญาในการสานต่อโครงการนี้ต่อไป เพื่อสืบสานวิถีเกษตร อันเป็นรากเหง้าสังคมให้คงอยู่ ด้วยการสนองนโยบายโครงการในปีที่ 2 ปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ได้ดำเนินการ โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียงปีที่ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา101 ระหว่างเดือนธันวาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 อย่างเป็นระบบดังนี้ 1. ด้านนโยบาย ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ตามแผนที่กำหนดให้กับนักเรียน ครู และชุมชนได้รับทราบผ่านการประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน ระหว่างการจัดการเรียนการสอนระบบปกติ และประชาสัมพันธ์ระบบออนไลน์ เพจโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย แอปพลิเคชัน LINE นพ.กลุ่ม Facebook ครูหนองพอกวิทยาลัย และกลุ่ม Facebook แต่ละระดับชั้น โดยมีครูที่ปรึกษาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการประสานงานกับนักเรียน มีการจัดทำโครงการระดับโรงเรียน ชื่อโครงการ พอกวิทย์อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ภายใต้โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียงปีที่ 2 มีโครงการระดับชั้นเรียน เพื่อตอบสนองนโยบายของโรงเรียน ชื่อโครงการ อาทิ โครงการของห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ชื่อโครงการม.1/1 อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนอย่างครอบคลุมทุกด้าน และมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อปรึกษาหารือ ชี้แจงทำความเข้าใจ ทำให้คณะกรรมการมีความเข้าใจ หลักการในการปฏิบัติ สามารถปฏิบัติงานได้อย่างบรรลุวัตถุประสงค์ มีการจัดทำแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในโรงเรียน มีการปลูกผัก ฝึกเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ปลูกเห็ด โดยแบ่งกลุ่มผู้รับผิดชอบ เป็นครูและนักเรียนในแต่ละระดับชั้นร่วมรับผิดชอบดูแล และปลูกที่บ้านของตนเอง มีการจัดตั้งกลุ่ม Facebook เพื่อจำหน่ายสินค้าในโรงเรียน ตลาดร่มพอก อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง การดำเนินการด้านนโยบายตามโครงการนี้ ได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย อย่างน่าภาคภูมิใจ ดังรายละเอียดในสรุปรายงานการดำเนินการที่นำเสนอต่อคณะกรรมการทุกท่าน 2. ด้านบุคลากร หนองพอกวิทยาลัย องค์กรแห่งการมีส่วนร่วม จุดแข็งของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยคือ ความสามัคคีของบุคลากรทุกภาคส่วน ผลงานของโรงเรียนในทุกๆด้าน ล้วนเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกภาคส่วน การขับเคลื่อนโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง สำเร็จด้วยความร่วมมือของบุคลากรทุกภาคส่วนเช่นเดียวกัน ผู้บริหารได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ และปฏิบัติเป็นแบบอย่างด้านการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนิเทศติดตาม ให้คำปรึกษา และที่สำคัญ ให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียน ส่งผลให้โครงการประสบผลสำเร็จอย่างภาคภูมิใจ ครูและบุคลากรได้จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงโฮมรูมเพื่อสร้างความรู้ ความตระหนัก และทักษะการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ทำให้เกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืน สามารถนำไปสู่การปฏิบัติจริง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งผู้ที่มีส่วนสำคัญที่สุดก็คือ ครูที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใกล้ชิดนักเรียนในทุกด้าน คอยส่งเสริมสนับสนุน และให้คำปรึกษานักเรียน และเพื่อให้การดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ โรงเรียนแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มตำบล โดยมีคณะกรรมการประจำตำบล กำกับดูแล นิเทศติดตาม มีการประกวดกลุ่มยุวเกษตรประจำตำบล 3. ด้านการดำเนินการเพื่อการบริโภคในครัวเรือน จากการดำเนินการตามโครงการ สรุปผลดังนี้ ด้านการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ผู้บริหารครู บุคลากร และนักเรียนร่วมโครงการคิดเป็นร้อยละ 100% โดยผู้บริหารครู บุคลากร และนักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ได้ตามหลักการ มีด้านการบริหารจัดการผลผลิต โดยนำไปบริโภค ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ เป็นไปตามเป้าหมาย คือนำผลผลิตจำนวน 50% ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือน 25% แบ่งปันจ่ายแจก และแลกเปลี่ยนภายในโรงเรียน 25% นำไปจำหน่ายในโรงเรียนและชุมชน และมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ทั้งนี้ภายใต้การบริหารที่ชัดเจน เน้นรูปธรรม เห็นผลของผู้บริหาร ความเอาใจใส่ของครู บุคลากร ความตั้งใจจริงของผู้เรียน ทำให้โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย สามารถจัดตลาดร่มพอก เพื่อเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้า พืชผลทางการเกษตร สร้างรายได้จากการปฏิบัติ นำสู่ความสำเร็จในการส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ สะอาดปลอดภัย รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน รู้รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำวิถีพอเพียง สู่การปฏิบัติให้เห็นผล เป็นอย่างรูปธรรมในทุกระดับ ก้าวต่อไปของโครงการ พอกวิทย์อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง คือ ความยั่งยืนในวิถีปฏิบัติ ซึ่งผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง พร้อมทั้งชุมชนต่างๆ ค้ำชูสังคมไทย ให้ก้าวผ่านวิกฤตการณ์ด้านร้ายที่สังคมโลกกำลังเผชิญ